ตำหนักที่จะพูดถึงวันนี้นะครับเป็นตำหนักที่เจอในละครเจิ้งหวนจ้วนและหรูยี่จ้วนบ่อยที่สุดนั่นก็คือตำหนักอี้คุนกงนะครับ ตำหนักอี้คุนกงเนี่ยสร้างขึ้นเมื่อปี 1420 เช่นกันนะครับแล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อจากว่านอานกงเป็นอี้คุนกงนะครับคำว่าอี้แปลว่าสนับสนุนค้ำจูนนะครับส่วนคนนี่ก็พูดถึงคนหนิงกงครับซึ่งคนหนิงกงในอนาคตผมจะทำวิดีโออีกนะครับมันจะเป็นที่พักของฮองเฮานะครับ ดังนั้นอี้คุนกงก็มีความสื่อถึงว่าค้ำจูนสนับสนุนฮองเฮาช่วยฮองเฮาในการดูแลหลังวังนะครับ โดยอี้คุนกงเนี่ยเป็นแบบอาร์จิงเย่นนะครับก็คือมีลานข้างหน้าแล้วก็มีลานข้างหลังเนาะแต่ว่าในช่วงปลายราชวงศ์ชิงมีการเชื่อมอี้คุนกงกับฉูเซี่ยวกงให้เชื่อมต่อด้วยกันกลายเป็นซื่อจิงเย่นนะครับก็คือ4ทางเข้านะครับอี้คุนกงเนี่ยทั้งสมัยราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงเนี่ยเป็นที่อยู่ของนางสนมทั้งหมดเลยนะครับโดยในช่วงปลายราชวงศ์ชิงเนี่ย ซูสีไทเฮาเคยอยู่ที่นี่เพื่อรับการเคารพจากนางสนมทั้งหลายนะครับนอกจากนั้นฮ่องเต้กวางชื่อนะครับก็ได้คัดเลือกนางสนมนะอี้คุนกงเช่นกันนะครับ นอกจาก2เรื่องนี้แล้วเนี่ยอี้คุนกงก็เคยมีนางสนมอยู่มากมายนะครับส่วนใหญ่ล้วนแล้วก็มีแต่นางสนมที่ฮ่องเต้รักและโปรดนะครับ โดย2คนที่เด่นๆเลยแล้วก็ดังๆจากละครนะครับคนแรกก็คือตุนสู้หวงกุ้ยเฟยนะครับหรือว่าหวาเฟยที่อยู่ในเรื่องเจิ้งหวนจ้วนนะครับใน อดีตก็จะเรียกว่าเหนียนกุ้ยเฟยเนาะครับโดยเหนียนกุ้ยเฟยเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้แล้วคนที่สนใจสามารถย้อนดูได้นะครับส่วนอีกคนนึงนะครับก็คือนางเอกของเราหรูยี่นั่นเองนะครับ หรือว่าน่าลาฮองเฮานะครับแต่ว่าน่าเสียดายก็คืออี้คุนกงเคยเป็นวังเยียนให้กับน่าลาฮองเฮาอยู่ประมาณ1ปีก่อนที่น่าลาฮองเฮาจะเสียชีวิตลงนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับอี้คุนกงนะครับ ตำหนักต่อไปเป็นตำหนักอะไรรอติดตามได้เลยนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ